สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ฟาดเดือด ดุเดือดอัจฉริยะปะทะฝีปากทนายเดชากลางรายการ ถึงขั้นเดิมพันเหยียบหน้า นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ปะทะฟาดฝีปากกลางรายการ ทนายเดชา ประเด็นคดีดาราสาวแตงโมนิดาพลัดตกเรือเสียชีวิต ถึงขั้นเดิมพันให้มาเหยียบหน้า เรียกได้ว่าดุเดือดมากสำหรับรายการโหนกระแสเทปวันที่ 10 พฤษภาคม 65 ที่มีหนุ่มกรรชัย เป็นพิธีกรและมีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เป็นแขกรับเชิญมาพูดคุยถึงเรื่องคดีแตงโมนิดา โดยทนายเดชาได้มีการโฟนอินเข้ามาในรายการ เปิดเผยถึงประเด็นที่นายอัจฉริยะ ได้ออกมาเปิดเผยภาพคลิปการนำใบพัดเรือมาทดสอบกับศพแตงโม โดยทนายเดชาบอกว่าอะไรที่มันเป็นความลับในสำนวน ใครนำความลับมาเปิดเผยตำรวจก็คงจะดำเนินคดี ในส่วนของผมก็ถ้าคุณแม่เห็นว่าได้รับความเสียหายก็รอคำรับรองจากตำรวจก่อน แล้วก็จะใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย ก็จะดำเนินคดี เพราะเราไม่ได้อนุญาตให้นำมาเผยแพร่ นายอัจฉริยะได้ตอบกลับไปว่า คุณเป็นคนสอนผมเองไม่ใช่เหรอ ตอนที่ตั้มมาแจ้งความผมเรื่องเอาศพชมพู่มาเผยแพร่ คุณเป็นคนส่งมาตรา 16 ไม่ใช่เหรอว่า ถ้าเปิดเพื่อสาธารณะไม่มีความผิดทางกฎหมาย โดยทนายเดชาบอกว่าก็ไปเจอกันที่สถานีตำรวจแล้วกันนะครับ โดยหนุ่มกรรชัยเลยถามตรงๆบอกไปว่า พี่กับพี่อาจไม่สามารถกลับมาคุยกันได้แล้วใช่ไหม ทนายเดชาตอบว่าก็แล้วแต่เขาครับ ผมไม่ได้มีปัญหาอะไร อะไรที่มันทำให้ผมเสียหาย ก็ดำเนินคดี คุณแม่เสียหาย คุณแม่ก็ดำเนินคดี ด้านนายอัจฉริยะถามกลับไปว่า คุณอย่าลืมว่าคุณแย่งทนายกฤษณะทำคดีนะ ทนายเดชาตอบว่าผมไม่ได้แย่งนะ กล่าวหาว่าผมไป ผมก็แจ้งอีก ผมก็ดำเนินคดีกับคุณอีก อย่าไปอวดรู้เลย คุณได้คะแนนเสียงในโซเชียล แต่คุณแพ้ในศาลคอยดูสิ นายอัจฉริยะจึงตอบกลับทันทีว่า ถ้าผมแพ้ในศาลมาเหยียบหน้าผมเลย ทนายกิ๊กก๊อก 30 ปีแบบนี้ ผมพูดตรงๆมาเหยียบหน้าผมเลย โดยมีการท้าทายปากเบี้ยวๆแบบนี้ให้ระวังโดนตบปากแตก ไอ้โง่ และมีอีกมากมายทีเดียว ฝั่งทนายเดชาก็ท้าทายว่าตะวันตกดินกล้าออกนอกบ้านไหม ซึ่งบอกเลยว่าเดือดมากๆ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ